There is no savior, no more hope, no more Batman.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
วันันี้มาพบกับพวกเราเช่นเคยนะคะใน
บ
OS Caster
เย้ และอยู่กับพวกเราสองคนนะครับ zbing และ xcrosz นะครับผมช่วงแรกเข้าเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
Trick for YouTuber ครับผม
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station
และในช่วงแรกนะคะ นั่นก็คือ Trick for YouTuber นั่นเองค่ะ
Yeah.
ในช่วงนี้เนี่ยเรามีเสียงเอฟเฟกต์ฟรีๆนะคะ ที่แบบว่าน้องๆหลายคนเนี่ยอยากจะได้เอฟเฟกต์มาแบบว่าตุ้นุงตะเมง
คือจะบอกว่า Sound Effect เป็นอะไรที่หายากมาก เพราะว่าคือบางทีเนี่ยเรารู้ว่าเราอยากได้แบบไหน
ใช่ค่ะ
เฮ้ย อยากได้เสียงตลก อยากได้เสียงประตูเปิด
อืม
จะพิมพ์หาว่าอะไร
เออ ใช
ใช่ไหม คือมั่นหายากมาก ซึ่งใน YouTube เนี่ยเขาก็มีเตรียมมาให้แล้ว
มี
เป็นยังไงบ้างครับพี่แป้งครับ
ใช่ค่ะ ก็อ้าวไม่รู้เหรอเนี่ย
ไม่รู้
ไม่เคยใช้เหรอ
คือเพิ่งรู้ว่ามีเมื่อกี้ทีมงานบอกว่ามี Sound Effect ให้
จะบ้าตายดู sub จะครึ่งล้านแล้วนะแต่ว่าไม่รู้จักนะคะ จะบอกว่า YouTube เนี่ยเขาได้หาเพลงฟรี นอกจากเขาจะมีเพลงฟรีให้กับเราแล้ว ตอนนี้เนี่ยเขามีเอฟเฟกต์ฟรีให้กับเราด้วย
ว้าว
ก็ให้เข้าไปที่นะคะสตูดิโอผู้สร้างนั่นเอง แล้วก็ไปที่ห้องสมุดเสียง
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นโฟลเดอร์แยกขึ้นมานั่นก็คือเป็นเอฟเฟกต์เสียงนะคะก็จะมีพวก
อ๋อ
เสียงเด็กร้อง เสียงประตูเปิด เสียงฝีเท้า ตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังอัปเดตไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะมีอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช
น้องๆ คนไห่นเนี่ยที่อยากได้นะคะ ก็สามารถโหลดกันได้ฟรีๆเลยตรงนี้เลยค่ะ
ครับผมก็เอาไปสร้างสรรค์ผลงานได้ตามสบาย ไม่มีติดลิขสิทธิ์แน่นอนเพราะเป็นของ YouTube เองนะครับผม
ใช่ค่ะ
Yeah
แล้วไปดูช่วงต่อไปกันเลยค่ะ Clip of the Week
Yeah
เปลี่ยนแล้วนะ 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 เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนชื่อแล้วไง
เปลี่ยนอะไรเจ๊
Weekly Online เขาเปลี่ยนเป็น Online Station แล้วจ้า
โอ้สุดติ่งเรื่องเกมจัดเต็มทุกแพลตฟอร์ม Online Station กับ 12 คอลัมน์ที่เอาใจคอเกมทุกรูปแบบ
ใช่ค่ะ วางแผนทุกวันจันทร์นะจ๊ะ
Yeah และคลิป of the Week ในวันนี้นะครับ เป็นของคุณ Domies GamingTV นะครับ แค่โลโก้ก็กินขาดแล้ว
ต้องดูโลโก้ด้วยนะคะโลโก้เดี๋ยวเขาเป็นตัวอะไรนะ
นะครับผม เป็น
คอมมานโด
Komodo Dragon เป็นตัวเฮ
yeah แล้วมีคำว่า Hi ด้วยนะคะ
มีคำว่า Hi อยู่ข้างหน้าด้วยครับ
วันนี้เนี่ยเขาจะมาเล่นเกม Assassin's Creed 3 กันค่ะ แล้วก็เราจะมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเขาจะเล่นเกมยังไงค่ะ
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งแล้วนะฮะกับเกม Assassin's Creed 3 นะฮะกับผมนะฮะ Domies Gaming ครับรับหน้าที่แคสเกมเหมือนเดิมนะฮะแหมวันนี้คอนนอมาอย่างเท่ครับมาแบบโจรสลัดเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าหายไปนานครับรวยขึ้นเยอะเลยแล้วนี่อ้าวเฮ้ยพี่เดินเขาถ่ายทำกันอยู่พี่เดินมาไม่ดูมุมกล้องเลยเนี่ยโอ้โหตอนนี้ก็นะฮะรวยขึ้นเยอะครับแต่ว่าหลังของเราครับมันคือหมากฮอตนะฮะไม่ใช่หมากรุกคือแบบว่ามันต้องรู้ดำรู้แดงกันไปเลยฮะคราวที่แล้วมันเสมอกันมันค้างคามาเล่นกันเลยมา ไอ้กดตัวทีก่อนมาดูมุมนี้ เริ่มเลยแล้วกันนะ เราจะเป็นคนเดินก่อน เดินทางนี้โอเคเดิน คือหมากฮอตเนี่ยมันต้องมีการเสียสละกันบ้างนะ คายแล้วเล่นแบบห่วงๆแบบเหมือนเล่นแบบ safe ไปอ่ะมันเลยยืดเยื้อ คราวนี้ขอแบบลุกฆ่าเลยแล้วกันแบบไวๆเลย นะ เงามันสะท้อนผ่านดีเหลือเกินอ่ะไปตรงนี้ เดิน สังเกตดูดีๆอย่าพลาดงานนี้อันนี้ จะมากินกูเหรอยากดักไว้ก่อน ซ้อนๆกันไว้ เดินกันเป็นตับ ต่อไปเอาตัวอะไรเดินดีเอาตัวข้างในเดินดีกว่า เดินอ่ะเดินดิ ไป มันก็เล่นเซฟเหมือนกันนี่หว่าโอเค ได้ เรือมาทางนี้ก่อนแล้วเอ้ย ไอ้กับดัก E cancel ไม่เอากับดักมันมีกับดัก อย่าโง่เอาเดินไปโอเค ตอนนี้ยังเท่าๆกันอยู่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันไหนไอ้นี่ โอเคมาสงสัยต้องเสียตัวหนึ่งแล้วล่ะ มันมาลุกขนาดนี้ มาดิไม่กินหักขานะ โอเคกิน มาใช่ไหมได้กินกลับโอเค เจ้ากันไปเพื่อน วับเดินมาแล้ว ไอตัวดำตัวนี้มันเริ่มจะเข้าฮอตแล้วนะ นั่นไงเริ่มแล้วมันเริ่มฮอตแล้ว เข้าฮอตนี่อันตราย นะจะบอกให้มาอันนี้มันกินกลับไม่ได้มาอันนี้ก่อนเปิดงวับ ไอตัวดำนั่นเข้าฮอตเรียบร้อยเข้าแล้ว
Got you now.
จะเดินไปก็ได้เดินกลับก็ได้นะฮะ เดินเข้าไปวาบนี่งานเริ่มแล้วเราเริ่มจะฮอตแล้วเหมือนกันนะ วาบ <laughs> เดินไปเดินมานี่ไงกินเรียบร้อยทำไมมึงไม่ดูให้ดีวะกินเข้าไปเราได้เปรียบแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวดูแต้มกว่านี้เราได้เปรียบใช่ ได้เปรียบ ยังไงเดินเข้ามาอ้าวทำไมวันนี้มันกากอย่างนี้ล่ะ กินอีกโอเคแล้วมันก็กินได้เหมือนกันนะ โอเคเจ้ากันไปอันนี้กินดิ ตามนั้นโอเคตัวนี้ก็ไปนะฮะฮอตไปอีกตัวเยี่ยม ไอตัวนี้มันกินได้นี่หว่าโอเคกินไปกินไป เดี๋ยวอีก่อน เอ้ยต้องกินตัวนี้ติมันเลยกินไม่ได้โอเค เอาไปดิ ไปโอเคเดิน กินได้ก็เอา วับ ล่อมา ตัวนี้ไปเข้าไปเอ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วมันกิน2ต่อได้ โอ้พลาดแล้ว อ่ะกินเลยอ่ะกิน2ต่อไปโอเค เขาเรียกว่าตกที่นั่งลำบากโดมี่อ่ะไม่เป็นไรสงสัยงานนี้คงแพ้ว่ะ ฮอต4เข้าไปแทรกเข้าไปแทรก เข้าไปแทรกงอ ตัวนี้เรางอเลย ไอตัวนี้ต้องเดินหนีชัวร์โอเค เอ้ยเดี๋ยวอีตัวนี้อันตรายตัวนี้อันตรายออกก่อนเอาออกมาก่อน มันเดินตัวไหน มันกลับมาใช่ไหมได้ วับต้องมีการเขาเรียกว่าเทคนิคการหว่านล้อม มันมาแล้ว วับอ๋อฮะ ไอ้นี่รอกิน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว โดนกินอยู่แล้วนี่หว่ามาหนี ไปตั้งตัวหนึ่ง อ่ะมา กิน กินเลยกิน หนึ่งโอเคมันกินนี่ไว้มัน กิน
That does not make things easier.
ฉลาดว่ะ โอ้นึกว่ากินตรงนู้น ถ้าทางจะแพ้ว่ะวันนี้ ไม่น่าจะรอดยาก ก่อนจะเย็น มาทางนี้ เอานี่แล้วกันมา กดดิมาทางนี้ นั่นไง เอาแล้ว โอ้โหดูมันเล่นดิ หยุดก่อน ไม่มีทางให้เราชนะได้เลยเหรอเนี่ย โดนแล้วกูโดนอีกแล้ว อ่ะมายอมมา กินเลยอ่ะกิน ชนะยากจริงๆ มันเก่งกว่านิดนึงอ่ะกินไป
Won't take long to win at this rate.
ชนะยากบอกแล้วเดินเข้า อ่ะกินเลยอ่ะเคกูพลาดแล้ว ไอ้ดำก็กินได้อีก กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย
I got you figured out.
ตัวเดียวล้วนๆ ตัวเดียวล้วนๆตรงนี้ตอนนี้ตัวเดียวล้วนๆ กิน
I do not like to
ไอ้เอ้ยหมดตัวเลยกู
กินขาด เดินไปเขากินสองเพื่อ
จริงๆ ตอนแรกเราคิดว่า Assassin's Creed 3 เนี่ย
อ่า
มันจะเล่นเกี่ยวกับแบบเนื้อเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยเขามาเล่นเป็นหมากฮอตอะแล้วแบบเขาแบบสอนเราต่างๆนานาเลยนะคะแต่ว่า
อ่า อืม จริงๆ ถ้าอยากเล่นหมากฮอตไปเล่นบนเว็บไหม
เออ
เออ
แล้วคือเขาอธิบายแบบ อุ๊ย เราต้องเดินอย่างนี้นะ เราต้องเดินอย่างนั้นนะ แต่สุดท้าย
ใช่
แพ้
คือ <laughs> ผมชอบมากคือตรงที่เขามีหลักการคือมันตลกตรงที่เขาหลักการมาเต็มมากแต่สุดท้ายแพ้
ค่ะ ใช่ แต่จริงๆอะคือแป้งอะเป็นคนเล่นหมากฮอตไม่เป็นนะ แต่รู้สึกแบบว่า
อ่า
เฮ้ยทำไมไม่เดินตรงนี้วะ
เออทำไมไม่เดินตรงนี้ผมก็นั่งดูเอ้ยแม่งเขากินสองทำไม
เออ ก็ถือว่าเขาก็อะ
พยายามแล้วแต่คลิปนี้สนุกดีนะครับในเรื่องของการ
พยายามแล้ว
entertain นะสนุกถึงจะเล่นหมากฮอตแพ้ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นการเล่นแบบแปลกๆด้วยเพราะว่าไม่ได้เล่นในโหมดเนื้อเรื่องเนาะ
<laughs> ใช่แต่มาเล่นหมากฮอต
เอาโหมดที่แบบ หมากฮอตมาเล่นนะ
ซื้อคือเกม Assassin's Creed เกมเกรด A ซึ่งราคาประมาณ1,000 1,500อะไรเงี้ยเอามาเล่นหมากฮอต
อืม
เออก็ดีเหมือนกัน
ก็ดีก็ไม่มีใครเล่นไง
<laughs> เขาอาจจะมาเล่นเป็นช่วงก็ได้
โอเคอยู่โอเคอยู่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
นะ ครับผม
และในช่วงต่อไปนะคะ นั่นก็คือช่วง Go
Go on
On
There is no savior, no more hope, no more Batman.
ในช่วงก่อนนี้นะคะ เราก็มีเกมสนุกๆ อย่าง GTA 5 นั่นเองค่ะมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะคะ
โอ้ยกำลังดังเลยกำลังบูม
ก็วันนี้เนี่ยแป้งจะส่งตัวแทนนะคะ เป็น EQ กับ J ให้ไปเล่นสนุกๆกัน
ใช่
2 คนนะคะ
ใช่ซึ่งจะบอกว่าเจ๊แป้งขี้เกียจนะครับไม่อยากเล่นครับ
ไม่ใช่ไม่อยากเล่นยังไม่ซื้อ
อ๋อก็ต้องขอเตือนน้องๆก่อน
ยังไงก็ ค่ะ
ขอเตือนน้องก่อนว่าเกม GTA 5 Grand Theft Auto ภาค 5 เนี่ยเป็นเกมอาชญากรรมที่ต้องใช้วิจารณญาณในการเล่นหน่อยเพราะว่า
อืม ค่อนข้างรุนแรง
ค่อนข้างรุนแรงนะครับ <laughs> อย่าไปเลียนแบบอย่าไปทำตามกัน
ใช่ค่ะ
นะครับผมสำหรับ Grand Theft Auto 5 จะเป็นยังไงครับจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยครับผม
ไปดูกันเลย
เราเปิดมาแบบทิบๆเดือนๆทิบทิบ
ผมมาเราหารถก่อนเลยเราตี้กันได้ป่ะเนี่ยปาร์ตี้กันได้ปะ
ทิบ ทิบ ไม่ได้พี่อยู่นั้นไม่ต้องเดินไปไหนพี่อยู่นั้นนะ
จำได้ใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหน
ผม mark แผนที่ไว้แล้ว
โอเค
กำลังแว้นรถไปรับ
เดี๋ยวยิงกับตำรวจรอ
แนน
รู้สึกว่าจะ
แน น
นี่ไงยิงกับตำรวจรอโอ้โห
ทำไมดุจังยิงกันตัวโอ้ย ก่อนยิงกับตำรวจผมต้อง
น้องๆหนูๆฮะ น้องๆหนูๆนี่ใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึง
แหมพี่ในชีวิตจริงคงไม่มีใครเอาปืนไปยิงตำรวจเล่นในบนท้องถนนหรอกครับ
อันนั้นมันก็เวอร์ไปนะฮะตาย
นั่นก็เวอร์ไปใช่ไหม
ในเกมนี่ตายเกิดใหม่ได้ฮะในชีวิตจริงอย่าไปทำ
ใช่ในชีวิตจริงเกิดใหม่ไม่ได้นะครับ
ใช่ฮะ
เร็ว
ลงมา ลงมา
อ๋อนี่คิวเหรอ
ใช่ผมเอง
มาติดดาวด้วยกันมาติดดาวด้วยกัน
เดี๋ยว
ติดดาว
หายกี่ดาวโอ้3 ดาวโอ้ยตายแล้วหนีตำรวจก่อน
โอ้ย ตอนนี้นี่เลือดอาบ นี่นั่งหลังนี่บังกระสุนให้เลยเนี่ย
เดี๋ยว ตอนหนีตำรวจก่อนแป๊บนึง
ไปไปเดี๋ยวยิงคุ้มกันให้
ปิด ในระหว่างหนีตำรวจไปด้วยเนี่ยมันไม่ตื่นเต้นครับ
ครับทำไมฮะ
ยังต้องไปไล่ยิงคนด้วย
ไล่ยิงคนด้วย
ใช่เราจะวิ่งสวนตำรวจนี่แหละใครทำอะไรได้
นี่ไงมีหอด้วยมีหอด้วย
ไม่มีใครทำอะไรเราได้เราคือมหาโหดโจรเทพไม่มีใครยิงเราโดนเพราะเราเก่งมากๆโอ้
อุ้ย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  ทำเป็นเล่นไป รู้สึก <laughs> แล้วคนนั่งหลังด้วย
<laughs> กระสุนเป็นรูเต็มหลังเลือดซิบเลือดซิบอ่ะ
เลือดแดงแป๊ดแล้วเนี่ยเลือดแดงแป๊ดแล้วเนี่ยคิว
ดูทักษะการขับมอเตอร์ไซค์ของผม <laughs> ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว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 
โอ้ยกูตายกูตาย สิตายแล้ว
เร็วเร็วเร็วพี่ขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวไปรถคันนี้ทำไมไปไปไป
ไปแล้วยกล้อแล้ว
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
อุ้ยหออ๋อเต็มไปหมดเลย
โอ้โห นี่เราจะมาหนีตำรวจกันใช่ไหมฮะวันนี้
ใช่ก็พี่พาดาวมาติดผมก็ต้องพาหนีตำรวจก่อนเว้ย
เดี๋ยวหลบให้พ้นก่อนป่ะหลบให้พ้นก่อนป่ะแกะเนี่ยใกล้พ้นแล้วเนี่ย
เราหลบตำรวจใกล้จะพ้นแล้วเดี๋ยวข้างหน้าตำรวจดิฟหลบเลยดิฟหลบเลยดิฟหลบ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโมไซค์โมไซค์เอ้ามันเห็นว่ะ
โอ้ย โดนเจอแล้วอ่ะ
มันเห็น เดี๋ยวเราหนีเดี๋ยวเราหนีตำรวจเสร็จเราไปหาเล่น
แล้ว
deathmatch สักรอบไหม
ได้จัดไป
จัดมา
เอา
deathmatch นะ
หาที่หลบก่อนนี่ไงโหตรงนี้โคตรเหมาะบอกเลยพี่
เข้าไปเลย เรียบร้อยรอดแล้ว
ดาวก็หายเชื่อผม
ทีนี้เราก็หารถสปอร์ตสักคันวุ่นแล้ว
ใช่โอเคดาวหายแล้วครับ
เฮ้ยรอดแล้วรอดแล้ว
แต่เราขับมินิคูเปอร์ลงไปข้างล่างเพื่อความเนียนตำรวจจะได้จำไม่ได้
โคตรจะผิวนี่
ใช่แล้วเดี๋ยวเรา
กระทุงกระจก
ไปยิง deathmatch
ไป
อันนั้น ลงทางไหนวะ
ทะเบียนอะไรวะเนี่ย67ลงทางไหนเนี่ย
ไปหวยได้เปล่าโอ้รถคันนี้แม่งโคตร drift อะ
ใบหวยอะ
รถคันนี้แม่งโคตร drift อะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนคันก่อนคันนี้มันกาก
<laughs> หารถสปอร์ต
แมวมาก มันกากแมวมาก
เฮ้ยทำไมแถวนี้มันมีแต่รถแบบนี้วะ <laughs> เฮ้ยคันนี้มันแบบโอสคูลดิ
เอ้ยโอ้โหพี่มันนักเลงอะเฮ้ย
โดนชนเหมือนกันโดนชนเหมือนกัน
กู โอ้โหเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจมา
อะไรอะอ้าวตายเลยเฉยเลย
เฮ้ยตำรวจมันอยู่แถวนี้เอ้าชิบหายตาย
<laughs> กำโดนชนแล้วผิดอะไรเนี่ยกูเดินมาเฉยกูเดินชนคืออะไรวะ
ไม่เมื่อกี้ตำรวจมันอยู่แถวนี้พอดีไงพอเราออกมาแล้วมันไหนเนี่ยเป็นร่องรอยเฮ้ยโอ้โหมีคนอยู่แถวนี้เต็มเลยสวัสดีเพื่อนทำอะไรกันแถวนี้
มากลับไปแล้ว
มันเด็กแก๊งเนี่ยมันชุมนุมเด็กแก๊งเนี่ย
ไปเลยดกกงเด็กแก๊ง
ชุมนุมเด็กแก๊งเนี่ย เด็กแก๊งบ่
เดินไปถามกินกล้วยไหม
เด็กแก๊งบ่
เฮ้ย มันลงรถมา
ไอ้นี่ทรงผมมันได้
ผมมันได้
ทรงผมมันได้ทรงผมมันได้ รอเท้าเดี๋ยวไอ้นี่มันเห็นเหตุการณ์ไอ้นี่มันเห็นเหตุการณ์ ไอ้นี่มันเห็นเหตุการณ์
พี่นี่นักเลงนะ
<laughs> ไอ้นี่มันเห็นเหตุการณ์จะปล่อยมันไปฟ้องตำรวจเรียกรถมาอยู่ตรงไหน
โอ้โหตายเกลื่อนเลยว่ะพี่นี่เถื่อนว่ะ
อ้าวชิบหายติดดาวเหรอเนี่ยเย็ดเปียด
ใครติดดาว
เย็ดเปียด
อ้าว อะไรเดี๋ยวผมพาหนี
ตำรวจ ได้มาหรอกมั้งกระพริบละกระพริบละ
รถมาแล้ว ไปเอารถกัน
โอเค
ไปพี่รออยู่ตรงแถวนี้แหละเดี๋ยวเอารถมารับ
นี่เหรอ มินิคูเปอร์เนี่ยเดี๋ยวตำรวจมาแถวนี้มาแป๊บนึงขอซ่อนก่อนขอซ่อนก่อน
ไม่ใช่ โอ้
ขอซ่อนก่อน
ผมไม่ขับรถกระจอกอย่างมินิคูเปอร์หรอกระดับผมนี่ ลัมโบกินี่
ไอ้นี่มัน หยังเนี่ยต่อยคอยทำไมเนี่ย
<laughs>
ไอ้นี่มันต่อยเฉยเลยโอ๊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 ย
มาแล้วลัมโบผม
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะเอาบ่จานเอาบ่
เอาบอต่อยใครอยู่อะตำรวจแม่งเลี้ยวเข้ามาน่ะ
สิเอาบ่ เห็นแล้วเห็นแล้ว มันเอาอะตำรวจมันเอา
พี่ขึ้นมาเร็วๆขึ้นมาเร็วๆ
โหดมากโอ้ยแลมโบว่ะ คิวไปเอาแลมโบใครมาเนี่ยหนีตำรวจหนีตำรวจหนีตำรวจคิว
ไปแล้ว ซื้อมาดิ
คันเท่าไหร่เนี่ยแลมโบ
วิทยุก่อน 700,000
โอ้ นี่มันทั้งชีวิตเลยเนี่ยกว่าจะหาได้ขนาดนี้
เงิน pre-order แถมมา
pre-order คือคนที่แบบสั่งก่อนใช่ไหมเขาจะให้เงินมา
ใช่ ตอนนี้ขับหนีตำรวจก่อน
รู้สึกพลาดมากที่ไม่ได้
และ3 ดาวอีกแล้วเนี่ย
สั่งก่อน เอาชิบหาย ไอ้สามดาวไวจังวะ
อะไรขับหนีได้รถเร็วรถเร็วรถเร็วดูความแรงของรถ
ยิงตำรวจตายคนเดียว ยิงตำรวจตายคนเดียวสามดาวเลยเนี่ย
โอ้
โอ้ยหนีพ้นไม่ได้คิวมันมีฮอด้วยวะ
โหสบาย ความแรงของรถดูความแรงของรถอุ้ย
ความแรงของรถ
ความแรงของรถยกล้อด้วยเป็นไงล่ะ
ยกล้อ
โคตรเท่
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ไป ตำรวจแล้วไงวะฮะ
นี่ไงชิปหายตายคู่
อ้าว
คิวไประเบิดประชิดขนาดนั้น ตายสิครับ
ผมขอโทษไปเราไปเล่นเดนแมทกันดีกว่า
ไป
เดี๋ยวเราต้องหาปล้นรถแถวนี้ก่อน เฮ้ยเจ๊ลงมา
ปล้นรถไว้ปล้นรถปล้นรถลงลงมันไม่ลงมันไม่ลงมันไม่ลง
เจ๊ไม่ลงเจ๊ไม่ลงก็ยิงทิ้ง
เอารถคันนี้เหรอมาเดี๋ยวขับเอง
จัดไปพี่ขับได้แน่นะ
เฮ้ยทำไมมันมีคนบินมาแถวนี้วะ
ไหน
เห็นไหมข้างบนน่ะ
ใครเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บรอแป๊บบินใช่ไหม
มีคนบินอยู่แถวนี้มีคนอยู่แถวนี้
บินใช่ไหมบินใช่ไหมไหน
นั่นไงข้างบนนั่นไง
บินไรบินไร
เฮ้ยมันเอาเรื่อง
มึงบินอะไรบินอะไรฮะ บินอะไร เกกาลูกตา ไปพี่เพนเถอะ
โอ้ยยังโหด
อ่ะพี่ขับลงมาลงมา
ไปคิว เอาละโอเคโอเค ไปไว้หน่อย
เอาก็ทุบไหนๆก็จะซ่อมแล้วทุบกระจกไปเลยนะ เดี๋ยวผมจะ
นี่
มาร์คแผนที่ไว้ให้นะครับ
ตอนนี้ดาวจะหายนะฮะหรือเปล่า
อะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยมันมามันหัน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 
มึงโดนแน่ เฮ้ยมันตายเราตาย
เฮ้ยมันระเบิดมันระเบิด
โอ้ยเกือบแล้วเอาใหม่
fuck you fuck you
เฮ้ยไม่ใช่มันตายของมันเองไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มันโดนระเบิดตัวเองตายเว้ยพี่
เฮ้ยมันเกิดมันเกิดมันเกิดคิวมันเกิด
เกิดแล้ว เดี๋ยวเอาปืนมาพี่ระวังรถระเบิดดีๆนะ อยู่ไหนมันอยู่ไหนอะไรมี Gatling เหรอ Gatling แล้วไง
เอาบ่เอาบ่เอาบ่สิเอาบ่ 2-1เด้ 2-1เด้
Gatling แล้วไง Gatling แล้วไงนี่ไงตายฮ่าโดนพี่เจฆ่าสมน้ำหน้า
เหยียบซ้ำเหยียบซ้ำไว้เหยียบซ้ำไว้นี่ไงเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำ
ไปลุยต่อลุยต่อ ยิงมันซ้ำๆเนี่ย
นี่ไงนี่ไงยิงมัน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 ไอ้บอสอะบอสอะบอสอะ
มึงเอาไงมึงเอาไงมึงเอาไงไอ้บอส ลุมยิงมันลุมยิงมันตาย
ตาย คิวโหดว่ะ
นูบนูบเหยียบซ้ำนี่เหยียบซ้ำ
โอ้ตำรวจแล้ว นี่ไงเหยียบหัวเหยียบหัว แล้วตำรวจมาเยอะอย่างงี้ เป็นเขียว
อ้าวจะหนียังไงอะทีเนี้ย
นี่ไงการหนีแบบมืออาชีพคิวดูไว้
จ้า
นี่ดูหนียังไงให้รอดนะ
หนียังไงให้รอดดูล้อหน้าก่อน <laughs> ล้อหน้าซ้ายเนี่ย จะรอดไม่รอดขึ้นอยู่กับล้อหน้าแหละพี่
คิว
ฮะ
มอบเถอะมอบ
อะไรอ่ะ อ่ะมอบก็ได้มอบก็ได้
มอบครับมอบฮะมอบฮะมอบมอบ
อ่ะ
มอบ
เอาดิยิงยิงกูยิงกู
เอ้ย
เออ <laughs> อะไรตำรวจมึงเอาอ่ะนี่กระทืบไอ้ไข่เออ
ตายยังตายยัง สงสัยวันนี้จะไม่ได้เล่นเดธแมทสักที
ไปเดทแมทกันเถอะนี่ไงถึงพอดีเลยนี่ตรงผมนี่พี่วิ่งมา
อ๋อเห็นละเห็นละ
เกมภาพสวยๆแบบนี้แป้งว่า part เดียวไม่น่าพอ
ได้เดี๋ยวจัดให้
ต้องจัดอีกสัก part หนึ่งนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกม
เดี๋ยวจัดให้
GTA เนี่ยก็ติดตามชมในคลิปหน้านะคะ ว่าความมันเนี่ยยังอยู่นะ
สัปดาห์หน้าเรายังเล่นกันอยู่สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับติดตามพวกเราได้ที่
ค่ะ
Channel Online Station นะครับผม
อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับใครที่อยากมาออกในช่วงคลิป of the Week กับพวกเรานะครับอย่าลืมเอา
ใช่ค่ะ
ช่องของตัวเองมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราครับที่ caster.os.co.th นะครับผมมาสมัครกันได้
ค่ะ
นะ
และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย What the fuck แล้วพูดทำไมอะทีมงาน ไม่เป็นไรข้ามไปเลยเอาซีนี้แหละเอาซีนี้เอาไปเลย